ครับ วันนี้เฮามาเฝิกเขียนภาษาปริวรรตล้านนาแบบที่ 3 นะครับ ก็คือต๋ามสำเนียงกำอู้หรือกำพูดนะครับ หลักการก็คือก๋านฟังนะครับ วิธีเขียนนะครับ ฟังภาษาล้านนาตางบนว่าเปิ้นจะอู้อย่างไร เปิ้นจะออกเสียงมาอย่างไรนะครับ แล้วเอาภาษาไทยสะกดตวยไปอย่างนั้นนะครับ เอาภาษาไทยบันทึกนะครับ เขียนไปต๋ามเสียงอย่างนั้นนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับ เนื่องด้วย ก๋านหลักก๋านผสมเสียงของภาษาไทยภาษาล้านนามันบ่เหมือน คนละหลักนะครับ ภาษาไทยเปิ้นกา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 นะครับ ในภาษาล้านนาเปิ้นกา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  เปิ้นมีหกเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงมันจะบ่ตรงบ่ตัดกั๋นตี้เสียงโทพิเศษแล้วนะครับ เสียงโทพิเศษนะฮะ ในภาษาไทยเปิ้นเสียงโทนะครับ ในภาษาล้านนาเปิ้นเสียงโทพิเศษ หันก่อ มันผิดกั๋นตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเฮาจะเอามาเขียนกั๋นแบบง่ายๆ มันบ่ได้แล้วนะครับ มันผิดหลักก๋านแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ลองมาดูนะครับ ต่างคนต่างเขียนในข้อตกลงภาษาปริวรรตภาษาล้านนาปี๋ 28 นะครับ เปิ้นก็เขียนไว้โดยกว้างๆ นะครับ กว้างๆ ว่าหื้อเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ ต๋ามสำเนียงกำอู้เนี่ยนะครับ มาบันทึกไปต๋ามนั้นนะ มันก็ยังว่านะครับ มันก็เขียนออกมาได้บ่เต้ากั๋นนะครับ เหมือนกั๋นนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ว่ากั๋นไปนะครับ เอาไว้ 100-200 ปี๋ไปข้างหน้าเปิ้น ลูกหลานเหลนเปิ้นจะได้มาสรุปนะครับ ว่า อ๋อ วิธีเขียนมันจะเขียนอย่างใดนะครับ หื้อมันได้ความอ่ะ หื้อได้ความใจ๋ความนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป๋นแบบฉบับของผมนะครับ ลองมากอยเลยนะครับ ก๋านเขียนครั้งนี้เป๋นแบบฉบับของผมเองนะครับ ตี้คิดค้นขึ้นมานะครับ เซาะนะครับ เซาะ ได้ยินเสียงเซาะแล้วครับ เอาภาษาไทยเขียนเลยนะครับ เซาะยัง เซาะแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ เซาะทราย เซาะนะครับ เซาะเข้า เข้า เข้า อันนี้ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าอะไรนะ เปิ้นอ่านว่าเข้า เห็นไหม เสียงโทปกตินะครับ เห็นไหม มันเสียงบ่เต้า บ่ตรงบ่เต้ากั๋นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นภาษาล้านนาเปิ้นอ่านว่าเข้า เขียนนะ เขียนเอา เขียนเอา เขียนได้เหรอ มันบ่ได้นะครับ ใผเขียนก็เขียนบ่ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเข้านะครับ เห็นไหม อันบนมันเข้า แม่นะคนละเสียงนะครับระบบการผันเสียงมันเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จะเอานี่ไปเปิดเพราะมันเป็นเข้า มันก็ไม่ได้นะครับไม่ได้เพราะว่ามัน ถ้าเปิดอันนี้หมายว่าขี้โตนะครับเอาขี้โตไว้เป็นเข้าตัวอื่นก็ต้องพลาบกันลงไปเป็นเสียงเป็นเสียง ไปนะครับ มันเป็นเรื่องโดล้มไปโดยแบบโดมิโนเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ เมื่อเขียนมาได้ก็ หลักการนะครับ ที่ผมวิเคราะห์มานะครับก็คือการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวนี้ตัวเดียวนะครับกำเสียงโทพิเศษเนี่ยครับ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวนี้ตัวเดียวตัวอื่นนี่เขียนไปตามนั้นนะครับได้กู้กรรมนะครับได้กู้กรรมยกเว้นเสียงโทพิเศษนี่เท่านั้นที่ภาษาไทยมาเขียนมาได้นะครับ เพราะนั่นก็ตัวไข่ตัวมันนะครับไผ่ใจตัวเอียงตัวหนาตัวขีดเส้นใต้ก็สุดแล้วแต่นะครับ ในส่วนตัวผมเนี่ยเอาจุดประดับไว้อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ เอาจุดประดับไว้ไผ่มาอ่านก็คืออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับอ่านว่าเข้า เห็นไหมครับ เซาะเข้านะครับเซาะเข้าเซาะ เซาะนะครับ เซาะไทยแล้วนะครับของนะครับของ ไทยได้ไหมอันนี้ได้นะครับภาษาไทยมาเขียนได้ก็ได้ไปนะครับเซาะเข้าเซาะของนั่ง นั่งยัง นั่งยังนั่งไม่มีปัญหานั่งเป็นนะครับเป็น อันนี้เป็นเห็นไหมใส่ไม้ตะคู่หรอ ก็เป็นอยู่ดีเห็นไหมฮะ เปิ้นอ่านว่าเป็นนะภาษาละนานะบนนะเป็นนะใส่ไม้จัตวาบนเนี่ยนะครับเห็นไหม ปอปลาบนเป็นอักษรกลางนะครับในภาษาไทยนะครับกจดตดตบปอนะครับมีอยู่9ตัวนะครับ เพราะนั้นก็ผันได้กูเสียงเหมือนกันนะครับมานั่งเป็นนะฮะ กำนะครับกำได้ยินเสียงกำนั่นเอากอไก่เขียนนะครับ อันนี้กำอย่างกำนะฮะกำนะฮะ นั่งเป็นกำกึดนะกึดก็ต้องเอากอไก่เขียนนะครับกึดนะครับ อันนี้กึดยัง อันนี้มันอะไรอย่างไร เกิด มันเกิดนะครับ เกิด ถ้าอันนี้มัน คึดนะเห็นไหมคึดคึดกึดเห็นไหมมันต้องไม่ตีนะครับเสียงตีนะครับ เสียงตีก็ใจไม่ตีนะครับกึดนะครับ กำกึดนะครับ นั่งเป็นกำกึดนะครับ หลงหลง หลงหลงยัง หลงละหลงไทยนะครับ หลงตี้นะครับได้ยินเสียงตี้อะไรไหมตี้ ตี ใส่ไม่เอกก็ตี ใส่ไม่โทตี้ เต้ากับ เต้ากับตัวนี้นะครับเห็นไหมเต้ากันนะฮะ ที่ ตี้เห็นไหมตีตีตี้ตีตี ตี้ ที่เต้านะเสียงโทนะครับมาลงตี้ ลงตี้นะครับ บางคนไปเขียนไปเป็นไม้เอกมันก็ตีครับ <laughs> ลงตี เกากี้ มันก็ตี้นะครับตี้เสียงไม่โทก็ เสียงโทไม่โทนะครับตี้ เกา เกายังเก่าแล้วเห็นไหมเก่าแล้วภาษาไทยก็เก่าแล้วลงตี้เกา กี้ กี้นะครับกี้เห็นไหม เขียนโมอี้เหรอมันก็เหมือนเข้านะครับ เขียนโมอี้คนไทยก็อ่านว่ากี้นะครับกี้ กี้กี้กี้ กี้ กี้เห็นไหมกี้ เสียงโทนะครับ เต้าตัวนี้นะครับมาขี้ ขี้กี้ขี้กี้เห็นไหมเต้านะฮะเสียงโทนะครับ เอาแล้วกี้เหรอ กี้เราเขียนจะได้นะกี้อันเนี้ยนะกี้อันนี้กี้เห็นไหม กี้เขียนจะได้หรอครับอันนี้มันกี้อะครับ กี้เนี่ยได้ครับ เกากี้ กี้เนี่ยได้ก็เอาจุดประดับไว้ตามแบบของผมเห็นไหมได้ตึง กู้เสียงนะครับมากี้ กี กี้ กี้กี้ กี้ กี้ กี เห็นไหมได้กู้เสียง ถ้าดัดแปลงแบบผมนี่ได้กู้เสียงนะครับท่านจะเขียนเสียงอย่างเขียนได้หมดนะครับกี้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  กี้กี้นะครับกี้นะครับ กี้ กี้เกยเกยยองเกย ได้ยินเสียงเกยแล้วมันก็เอาภาษาไทยเขียนนะครับเห็นไหมเกย เห็นไหมถ้าเป็นปริวรรตแบบสองเปิ้นต้องเขียนว่าอย่างอี้นะครับ ได้อ่านว่าเกยเหมือนกันนะครับอ่านว่าเกยเหมือนกันนะภาษาปริวรรตแบบสองเปิ้นเขียนเอาคอควายเขียนนะครับ แต่อ่านว่าเกยเหมือนกันนะครับเกยนะครับเกยยองนะครับยอง อันนี้ภาษาไทยเปิ้นอ่านเนี่ยอ่านยองแล้วนะครับแต่มันก็จะเป็น มันจะไปซับซ้อนกับตัวนี้แหละครับมาตัวนี้แหละครับมาอย่างนี้นะครับมาตัวเนี้ยนะครับ ยอง <coughs> ยองนะครับ ยอง อันหลังนี่ยองนะครับเห็นไหมฮะท่านจะเอาใจตัวไหนเขียนนะครับ ถ้าคิดว่าเอาตัวยักษ์ตัวยักษ์โดดๆก็ โบราณนานมมาป้นก็เอายอยักษ์ เอาไปเทียบเพื่อปรับเทียบเพื่อเป็นตัวญะนะครับฮะอ่านว่ายองนะครับยองเห็นไหมฮะอันนี้เหรอ อันหลังเนี่ยอันนี้มันอยนะครับยองนะครับ เห็นไหมครับ ตัวอยนะครับเห็นไหมท่านจะเขียนได้ครับยองนะครับยองเนี่ยผมก็เลย เอาตามคนเฒ่าคนนะครับ ตัวยอโดดๆนี่ต้องอ่านเป็นยอยักษ์เมืองนะครับยอยักษ์ตัวญะเนี่ยนะครับ ยองนะครับ ตัวอยอย่างนี้แล้วครับต้องอ่านเป็นยอยักษ์ไทยนะครับอย่างตัวข้างบนนี่นะครับอ่านว่ายองนะครับเห็นไหมจะเอายองหรือยองนะครับ ในการเขียนครั้งนี้ก็เขียนว่ายองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ท่านก็เอาไปพิจารณากันนะครับว่าเนี่ย ผมก็เขียนว่ายองอย่างนี้นะครับต้องใช้อยนะครับเห็นไหมครับ ต้องใช้อยนะครับเกยยองนะครับเกยยองนะครับ ก็ ลองอ่านเลยนะครับ ลองอ่านเลยนะครับถ้าเป็นคนไทยฝรั่งมะค่าเข้ามาอ่านเลยนะครับ แล้วจะได้สำเนียงล้านนาไปโตยพร้อมบริบูรณ์เลยนะครับมากำยกเว้นอ่านเอาใจรักภาษาไทยอ่าน ทุกประการนะครับยกเว้นนะครับมันมีข้อยกเว้นอยู่ว่า กำที่มีจุดนี่ ประกอบไม้โทนี่จะต้องอ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับเข้านะครับกี้นะครับ กำที่เขียนด้วยอยอย่างอี้นะครับอ่านออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับอ่านว่ายองนะครับเห็นไหมไม่ใช่ยองนะครับยองเห็นไหมครับแล้ว ท่านจะเป็นภัยก็จ้างในโลกนี้อ่านมาอ่านจะได้สำเนียงล้านนาไปพร้อมเลยนะครับลองอ่านเลยนะครับ เซาะเข้า เซาะของ นั่งเป็น กำกึด ลงตี้ เกากี้ เกยยอง นะครับ